หมายเลข 690079 นะครับน้าเมี่ยงคายัคสกลนครนะครับ
เฮ้
น้ำหนัก
ไปแล้ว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 
3.565 เท่ากันนะครับแต่มา น้ำหนักสูงกว่านะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต 3.565 นะครับนะเวลาชั่ง 15.44 นะครับน้าเมี่ยงนะครับได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ 2,000 บาทจากน้ำมดนะครับโอเคนะครับรางวัลพิเศษนะครับส่วนเงินเดี๋ยวให้แอดมินไปใช้ซะก่อนนะครับคืนนี้เดี๋ยวโอนให้นะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับทักไปหาผมแล้วก็ให้หมายเลขบัญชีด้วยครับ ปลาชะโดนะครับน้ำหนักสูงสุดนะครับหมายเลข
เอ้ ย มาแล้ว
690077 นาณเดชน์จากทีม BK77 นะครับน้ำหนัก
อุ้ยปีแรกเด้ ได้เงิน2,000
4.125 นะครับเวลา
คายักชากง สุดยอดครับสุดยอด
โอเค โอ้ย
มาถ้วยมาครบแล้วบาทนี่
ประเภทปลาชะโด
เอ้ย
โอเคขอบพระคุณมากมากนะครับ
เอาสวดๆเนี่ย
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแอดมินสะดวกลง
สุดยอดสุดยอดครับ
ได้เงินรางวัลกับหวยแล้วพอแล้ว
คาลบได้ครับได้นี่คาลบมา
เห็นเพิ่นบอกว่ากำลังสิพายกลับแล้วครับ
ขาลบมาได้เลย
คนดวงดี เวลาเพิ่นว่าประกาศสิมันว่า
ต่อไปนะครับน้องๆทุกคนครับอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวไปช่วยถือก่อนนะครับ
นี่แหละครับ น้ำเมี่ยงคายัคสกลนคร